ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอันนี้คือต้นยางนาเลยครับนี่ ยางนาไงแถวบ้านเฮาบ่อึดไปลกมา เพิ่นเที่ยวกลับ กรุงเทพนำ นี่ อันนี้คือ ลูกพี่เพิ่นเที่ยวเม็ดยางนา เอาไป ที่ทำงานเพิ่นนำ นี่ ลูกน้องจวบเปิดเบิ่งบังจวบจักถงหนึ่งยกถงลงมาเปิดให้เขาเบิ่งยางนาเบิ่ง เปิดปาก อันนี้คือมหาจวบนะครับ
มา
นี่คือมหาจวบนะฮะ ลูกบ้านนา
จวบลูกเดียว
จวบลูกเดียวมันบ่
จวบ
บ่เป็นจอบมันบ่
โอ้มันงามแท้ครูบ้า
งามบ่จวบยกเบิ่ง
นั่น
บ่แม่นอันนี้แม่บ่แม่นยกถุงแม่
ยกเลย
ยกเม็ดมันขึ้นมาจังซี่เอ้ยเขาเบิ่ง
ครับ
อันนี้คือเม็ดยางนาเด้อครับ ที่เอาไปเก็บจากต้นมันเองเลยเลยก็ตัด เขาเอิ้นตัดหยังมันออกตัดปีกมันมันบ่จวบ
ตัดปีกครับ
ตัดปีกมันออกเลยก็เก็บเอาแต่เม็ดมันไปเพาะพันธุ์
บัดไปเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์ขาย
ครับ
ที่เขาขายกันของตลาดทั่วไปนะครับอันนี้คือยางนานะครับยางนา ของหมู่บ้าน
ครับ
แถวบ้านผมหลายครับอยู่ข้างวัดเต็มอยู่ แม่นบ่จวบเก็บมาจากไส
ครับ เก็บมาจากวัดครับ
เก็บมาจากวัด หลวงพ่อ
กระชายต้นมันต้นใหญ่อยู่ครับ
ต้นใหญ่แห้งบ่หลายต้นบ่
ครับหลายต้นอยู่ครับ
บ่ หลวงพ่อหวงบ่ หรือจวบ หลวงพ่อบ่หวงแม่นบ่
ครับบ่หวงครับ
เออเล่าแห่งอย่างให้ไปเอาแม่นบ่
ครับบ่หวงครับเม็ดอย่างไปเอาไง มันหกครับ
<laughs> มันหกสวนเราแม่นบ่
ครับเพิ่นบ่ให้เผา
อืม
มันเห็ดออกเห็ดไอ้หมอโคเห็ดนั่นออกครับ
โอ้ยมันจะบ่มีเห็ดกินปะโทษที่ย่างหน้าอยู่ในวัดไง
เพิ่นบ่ให้เผาครับ เห็ด
เขาบ่ให้เผา
เห็ดเขาไข่ออก
อ๋อเห็ดเขาไข่ออก
ครับ
ให้ หลวงพ่อเก็บขายถึงว่าชาวบ้านไม่เก็บ
ชาวบ้านไปเก็บครับหลวงพ่อตื่นบ่ทันดอก
<laughs> พี่กูนึกว่าแต่หลวงพ่อเก็บขาย <laughs>
ชาวบ้านตื่นบ่ทันดอก
เด้ ช่วงนี้เขาก็เก็บเห็ดอยู่ว่าแม่นติ
ครับ เห็ดเริ่มออก
อันนี้คือเม็ดยางนาเนาะครับเรา ไปตัดมาใส่เวลาการตัดประมาณ สี่ห้ามือช่วงสงกรานต์นี่แหละ แล้วก็ได้อยู่ประมาณยี่สิบถุงตามที่เห็นเนี่ยยี่สิบกว่าถุง ถุงปุ๋ย
โอ้ลูกพี่ เมิดบ่ล่ะ
เมิดเมิด <laughs> อันนี้คือ อันนี้คือต้นมันที่ที่ที่มันเกิดเองนะครับบ่ได้เพาะ แต่ว่ามันเกิดเองก็เลยไปลกเอาไปถอนเอา อยู่ข้างต้นใหญ่มันก็แผกแผก เสียวกลับน้ำ นี่อันนี้คือยางนา ที่เขาซื้อขายกันทั่วไปครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์เม็ดมัน ไอ้เพื่อเดี๋ยวไปเพาะ เพาะขาย ถุงหนึ่งอะโอ้ถุงบักไง โมเมนต์น้อยๆเด้อครับถุงหนึ่งนี่ ประมาณสองพันเม็ดพุ่นเด้อถุงป้านนี่ ใส่เวลาเก็บอยู่เป็นอาทิตย์ <laughs>
เดียวครับ เมื่อแล้วครับ
คนเก็บกะลังมือ เมากับบ่ไป ลังมือเก็บได้มาสองสอบ
เอาอะไรครับจริงว่าเบา
เอามาขึ้นได้เราไปกันแล้วเลย คุ้มมาจนเมื่อยกว่าสิได้สอบหนึ่งสอบหนึ่งพี่
ครับ
เขาเอ่นว่า มหาจวบ
เที่ยง เที่ยงได้สอบเดียวครับ
เทียงให้สอบหนึ่งใบบ่ได้
ใบสอบหนึ่งคนละสองสอบ
แม่นบ่กูว่าถึกเราได้ต่อบ่บัน
ลูกพี่ไม่พุ่งบ่ได้ต่อลูกพี่ เก็บไปสอบ ไปเครื่องมือได้สอบหนึ่ง มันเต็มมือได้สองสอบครึ่ง แล้วแต่มองได้หลายมองได้น้อย มือนี่สิครับ
มื้อนี้เด้แล้ว
เขายากครับ
ฮะ
มันไก่สิไรล้อครับมันมีรถเหยียบ
มื้อนี้เขาเศร้าแล้วเขา
ครับ
ไปแล้วเขาสิกลับแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่ บัดนี้ก็แพ็คไปกรุงเทพ ฝนจะส่งส่งสิตกเด้อครับ
หนึ่งสอง
เบิ่งมันคึมๆ ใส่แสลมคุ้มเอา
อันนี้บอกเขา
เขาดีบ่ดอกจวบเขาบ่
แห้งๆเลยบ่
ตึ้มมาเลยแหม
มันขาดตัวนี้
เพราะมันค่าทางล่าง
ไปโอเค
อยู่บ่อยู่แล้วทำนั่น
อืมรุนแรง
เออ มันตึ้ม
ใส่รุนแรง
เต็มรถพอดี ยี่สิบสอบกับเต็มรถพอดี นั่นก็ใส่แสลมคุ้มเอากันฝน เบิ่งส่งแล้วมื้อนี้มันคึมๆลมวอนๆแต่เช้าๆมีโอกาสฝนตก โอเคครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมจนจบครับอย่าลืมกดแชร์กดตะไคร้กดไลค์
ครับโอเคเด้
โอเคเนาะ ขอบคุณครับไป
ครับ
แฟนครับนายจวบ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ